ที่จังหวัดบุรีรัมย์
อืมครับ
น้ำท่วมมิดหัวเลยขึ้นไปอีก
โอ้
2 เมตรเลยค่ะดูสิว่าเขาจะอยู่กันอย่างไรเป็นโรงเรียนด้วยค่ะนักเรียนเดินออกมาอยู่ที่กลางถนนกันแล้วค่ะนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสว่างอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นั่งคุยกันและปรับทุกข์กันค่ะเพราะว่าไปเรียนก็ไปไม่ได้บ้านช่องก็น้ำท่วมหมดแล้วมาที่อบต.ค่ะเรือก็มีอยู่ลำเดียวระยะทาง1 กิโลค่ะฝ่าน้ำท่วมสูงกันมาแล้วเด็กเนี่ยไม่ใช่จะว่ายน้ำเป็นทุกคนนะคะมาทำไมล่ะหนูแต่งชุดนักเรียนมาด้วยมาซื้อของยังชีพค่ะแล้วบางคนน่ะโรงเรียนในอำเภอยังไม่ปิดบางคนเรียนที่นี่เขาก็ปิดไปแล้วเพราะว่าน้ำท่วมโรงเรียนแต่ใครที่ยังต้องเข้าอำเภอไปซื้อของไปซื้อยาไปโรงเรียนจะไปกันยังไงอบต.มีเรือลำเดียวค่ะบางคนบอกว่าหนูไม่ได้ไปเรียนนะไปซื้อนมให้น้องบางคนบอกว่าไปซื้อยาให้ยายแบบนี้ค่ะ
อา อืมครับ เออ อืม ครับ เออ อื มครับ เออ อืม
นายอำเภอเองทางอบต.เองก็ต้องนำสิ่งของไปช่วยเหลือกันตามมีตามเกิดตอนนี้นักเรียนอยู่กันอย่างยากลำบากอันนี้ไม่ใช่คลองไม่ใช่แม่น้ำนะคะเป็นหมู่บ้านค่ะน้ำมันท่วม2
เออครับ อืม
เมตรค่ะ
โอ้
มุดมิดหัวไปหมดแล้วเรือท้องแบนติดเครื่องก็มีมารับส่งนะคะแล้วก็ฝ่าน้ำกันไปทุกวันทุกวันแบบนี้ค่ะแกะก็ยังไม่พออยู่ดีขาดแคลนทุกอย่างทั้งเรือทั้งของที่จะใช้นะคะและตอนนี้คุณสุวิทย์ก็ทราบอยู่
เออครับ อื ม ครับ เออ โอ้
น้ำมันยังไม่ลงค่ะ
ครับ โอ้
น้ำมันสูงขึ้นเรื่อยๆฝนยังตกอยู่เลยที่สูงสุดสูง6
อื ม
เมตรแน่โอ้โหลำบากจริงๆนะคะชาวบ้านคุณนันนภาบอกว่าตอนนี้ต้องใช้ปอเต็กตึงแล้วให้เขามาดูมีอะไรที่จะช่วยก็ช่วยกันก่อนค่ะคนที่มีรถมีราเอาไปจอดไว้ที่สะพานใช้ไม่ได้เพราะว่ากลัวน้ำจะท่วมรถ้อีกนะคะ
เออครับ อืม เออครับ โอ ครับเออกลายเป็นเกราะเลยนี่นะ
ตอนนี้ลำบากกันจริงๆ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง